ไม่อยากโดนโกงจากการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟังทางนี้ก่อนเลยนะฮะเรารับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงด้วยนะครับจากร้าน Wolfper Bike นะครับผมนะไปถึงที่มีพนักงานของเรานะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถทุกคันเนี่ยมันมีเล่มเขียวถูกไหมครับเอกสารราชการทุกอย่างก็จะเป็นของลูกค้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารจะต้องรัดกุมจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องจะต้องมีการเขียนกำกับที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานของเราไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านในการซื้อและการขายนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะฮะเวลาจะขายรถทั้งทีไม่ใช่นึกจะขายใครก็ขายได้บางทีขายไปแล้วอาจจะเกิดความพะวงใจอาจเกิดความกังวลใจก็ได้ถูกไหมครับผมเรามีทีมงานของเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านและนี่ครับคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าที่ขายมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามีรถคันเข้ากันมากมายขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งซื้อทั้งขายสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมมีการ service มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับสกูตเตอร์พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับผมทั้ง สาม คันเลยนะฮะวันนี้นะทั้ง Nmax ADV และ PCX นะครับผมตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส Road Sync จอ ที เอฟ ที ด้วยนะฮะมาไล่กันตั้งแต่น้องเล็กกันก่อนเลยนะครับราคาย่อมเยากันสุดเลยนะฮะก็คือ Yamaha Nmax นะครับผมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวนะฮะคันนี้เป็นรถ turn หน้าร้านมานะครับผมอ่าราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับราคาดีแน่นอนนะฮะเราจะมีรถทั้งหมดสามเกรดนะครับรถบ้านแท้อันนี้ไม่แท้การันตีให้เจอลูกค้าด้วยตัวเองรถเทิร์นหน้าร้านของพรรคพวกกันมานะครับผมอันนี้ไม่การันตีเลขไมล์แต่ว่าอ่าก็คือสภาพค่อนข้างดีใช้ได้นะครับผมแล้วก็ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดผ่านมาตรฐานจาก Wolfper Bike เรียบร้อยนะฮะราคาย่อมเยาจะเบากว่าเขาเพื่อนเลยนะฮะและเกรดที่สามก็คือรถ restore ก็คืออันนั้นก็ไม่การันตีเรื่องเลขไมล์เหมือนกันแต่ว่าอ่าทุกชิ้นจะถูกรื้อออกมาเช็คหมดนะครับผมนะอ่าประมาณรถคุณคุณแก้มนั่นแหละครับผมคือเช็คแบบละเอียดนะฮะว่าแบบมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ service เม็ดชามสายพานกรองอากาศอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะอย่างคันนี้เนี่ยประวัติรถนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะฮะ turn หน้าร้านมานะครับดูแล้วสภาพใช้ได้เลยนำมาขายนะฮะแล้วก็ตรวจเช็คแล้วผ่านมาตรฐานจากทาง Wolfper Bike ถามว่ามีรอยไหมมีนะครับผมมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับเนี่ยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีรอยแบบชนหรือล้มเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วสภาพดีด้วยนะฮะใส่กล่องหลังมาเรียบร้อยนะครับผมมีโช้คหลัง วาย เอส ให้นะครับแล้วคุณดูเฟรมดูอะไรเนี่ยฮะเห็นไหมฮะคือเขาเดิมหมดอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเฟรมยังมีแผ่นป้ายมอกแปะอยู่เลยแล้วในใต้ท้องนะครับผมใหม่ๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมกิฟลงกิฟล็อกอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะฮะฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหสะอาดตาใช้ได้ยางหน้าหลังเป็นมิชลินแข้งเครื่องขาวสะอาดสวยนะครับผมฝั่งกองมีริ้วมีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานมือสองนะฮะแต่คันนี้ราคาเข็ดฟันมากนะครับบอกได้เลยนะใครที่หาอยู่ห้ามพลาดห้ามช้าเลยนะคิดช้าคิดนานอดแน่นอนท่อเดิมนะครับคุณผู้ชมนะผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมอ่ะกรองอากาศยังสวยนะฮะ อันนี้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับผ้าบองผ้าเบรกอะไรพวกนี้ตรวจมาให้หมดเรียบร้อยดิสเบรกนะครับผมของใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมานะฮะอ่ะหลักๆประมาณนี้ก็มีริ้วมีรอยบ้างนะครับมาดูตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะตัวนี้เป็นตัวกุญแจ keyless เรียบร้อย Nmax ตั้งแต่ตัวที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับเขาให้ เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลังคุณผู้ชมนะอ่ะอันนี้หน้าไมล์เนี่ยขึ้นมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับมีฟิล์มสีเขียวนะฮะกรองแสงให้ด้วยนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่าจับถ้อยเสียงให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆแบบนี้เลยนะ มาสตาร์ทรถกันกำแล้วก็กด นี่ฮะไม่บิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมครับผมปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยก้านเบรก อาร์ ซี บี นะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาปรับระดับได้ด้วยนะฮะอ่ะเครื่องเงียบๆนิ่มๆแบบนี้เลยครับ นี่ นี่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมโอ้พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟฉุกเฉินนิดนึงจะได้เห็นไฟเลี้ยวนะ test ไฟเลี้ยวไปในตัวนะครับนี่ฮะติดครบหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมไฟสูงไฟต่ำมา ปึ๊บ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 ติดครบหมดนะครับผมอ่ามีนี่อันนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้จะเป็นเมนูนะครับผมก็กดดูทางหน้าจอได้นะครับกดดูเลื่อนเมนู Trip Belt Oil Control อะไรพวกนี้นะครับผมระบบไฟเลี้ยวก็กดตรงปุ่มนี้นะครับอ่ะขออนุญาตให้ดูด้านหลังนิดนึง ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา กล่องนะครับผมนะมีเสียงกล่องนิดหน่อย ขออนุญาตดับตรงนี้นิดนึงตึ๊บอ่าพร้อมใช้งานนะครับผมมาดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมใต้เบาะของเขาเนี่ยก็กว้างโอ้โหนี่ดิดเด้งเห็นไหมฮะไม่ต้องเอามือค้ำยันเลยนะครับผมเปิดกว้างได้แบบนี้เลย ใต้เบาะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะฮะแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ gasket ได้อีกนะครับผมพร้อมใช้ครับ เอ บี เอส หน้าหลังนะฮะโหเรียกว่าคันนี้เนี่ยเอาใจใส่ budget ขั้นสุดเลยนะครับผมเปิดราคากันไปเลยนะฮะคันนี้นะสภาพ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขายแค่เพียง ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมครับผมโอ้โหตัวเก่ายังสี่กว่านี่ ห้าหมื่น ต้นๆนะคุณผู้ชมนะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะและต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับส่งถูกที่สุดในประเทศไทยอยู่เชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายก็ส่งได้นะครับส่วนโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยนะคุณผู้ชมนะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมบริการที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่นะครับตรวจเช็คให้แล้วก็ service ให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้นะฮะอย่างนี้นะอ่าแล้วก็สปาให้เรียบร้อยนะครับผมนะพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบและบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและสำหรับกรุงเทพปริมณฑลมีบริการ on-site service สำหรับการรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับมีปัญหาอะไรเราไปถึงที่ถึงหน้าบ้านคุณได้เลยนะครับผมยกทีมงานไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านนะครับโอเคนะครับผมคันนี้ไปได้เลยครับผมเตรียมส่งมอบได้เลยผมว่าจบไวแน่นอนอยู่แล้วใครที่จะหารถไว้ใช้งานก็ turn กันได้สแกน คิว อาร์ Code กันได้นะครับผมมาต่อกันที่ ADV ร้อยหกสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เนี่ยขวัญใจคนออกทริปเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถที่เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์จริงๆนะครับผมชิวหน้าของเขาเนี่ยปรับระดับได้ด้วยดึงสองข้างแล้วก็ขึ้นลงทั้งๆที่ PCX เนี่ยขนาดตัวใหม่ล่าสุดนะยังทำไม่ได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีของเขานะฮะชิวปรับระดับขึ้นลงได้นะครับนั่งสบายได้โช้คหลังของโชว่าแท้ตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยนะฮะเขาจะออกเป็นแนวแบบว่ากึ่งๆลุยๆได้หน่อยๆนะเป็น crossover นั่นแหละครับผมนะอย่างคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ แปดพัน โลคันนี้เป็นเกรดรถบ้านนะไม่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รถมือเดียวเท่านั้นด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเห็นไหมฮะว่า mark เดิมตามหัวน็อตยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ crash bar อะไรพวกนี้กันล้มนะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะถามคันนี้เนี่ยสภาพเท่าไหร่สภาพผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันถือว่าดีใช้ได้ crash bar มีมาให้ไม่พอมีปี๊บหลังมาให้อีกนะครับเป็นปี๊บนะคุณผู้ชมไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะอ่าเท่านั้นไม่พอครับใส่ rack ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้คือมันทำให้คุณเนี่ยสามารถซื้อซื้อ rack ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยแบบเนี้ย มาใส่ได้แบบเหมือนเคยเห็นไหมพวกแบบว่าโอ้พี่ๆตัวพันน่ะที่เขาใส่แบบปี๊บสามใบอะไรแบบนี้หรือคุณจะใส่กระเป๋าสีดำกระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมมันจะไม่ไปตีเข้าไปข้างในไม่ชนล้อนั่นเองนะครับผมนะ base on ตัวนี้รถเดิมนะครับเรียกว่าเดิมหมดเลยเพียงแต่ว่าใส่ของแต่ง touring ซึ่งตรงนี้มีมูลค่าครึ่งหมื่นแน่นอนนะครับผมนะพวกปี๊บอย่างเดียวก็หลายพันแล้วนะฮะยังมี rack ยังมี crash bar อีกนะครับผมเรียกได้ว่าจุใจกันไปนะฮะรถไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับสกรีนตรวจเช็คให้เรียบร้อยถึงได้กล้าให้คะแนนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกกันเลยทีเดียวนะครับแล้วรถมือเดียววิ่งแค่ แปดพัน โลเท่านั้นมาดูสภาพเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมเครื่องเย็นๆแบบนี้กำสตาร์ท ทีเดียวติดครับผมใส่ยกเยื้องโมโตวูฟมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะใครจะเอาไปออกทริปนะครับผมบอกเลยใส่สปอตไลท์อย่างเดียวจบเลยนะครับเพราะทุกอย่างเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะฮะเบาะนั่งสบายใต้เบาะจุได้เยอะมีกล่องหลังให้อีกประหยัดน้ำมันนะครับผมโอ้โหห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบโลลิตรนะครับถ้าเกิดออกขี่ทางไกลนะรองรับ อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า โซฮอแถมมี เอ บี เอส ล้อหน้าอีกต่างหากนะครับผมเรียกได้ว่าครบครันคุ้มค่านะครับชิวหน้าปรับระดับได้อีกนะฮะอยู่ในเมืองก็ใช้ชิวต่ำออกนอกเมืองก็ใช้ชิวสูงความสูงนี่ความเลยอ่าไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบนะครับผม Idling Stop ทำงานหมดนะฮะกดให้ดูนะนี่เห็นไหม เปิดปิดติดได้นะครับผม Idling Stop นะแล้วก็นี่ครับกดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยวก็คือติดครบหมดไฟท้ายก็คือติดครบหมดนะครับผมมาเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะฮะราคาไม่แพงเลยนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเปิดราคาเร้าใจกันให้คุณผู้ชมจับจองกันได้เลยนะฮะ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีเรียบร้อยนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันค่าส่งต่างจังหวัดไม่แพงส่งได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะคุณผู้ชมสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ส่งนะครับอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยนะครับอย่างที่แจ้งไปในคันเมื่อกี้นะครับผมนะค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยสบายใจได้นะครับผมอ่ะแล้วก็บริการที่สองตัวเช็คยี่สิบจุดจากทาง Wolfper Bike นะครับผมผ่านมาตรฐานแน่นอนครับคันนี้นะจากทาง Wolfper Bike เลยแล้วรถมือเดียวด้วยนะครับผมนะวิ่งน้อยไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้การันตีให้เลยนะครับผมบริการที่สามนะครับผมรับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองนะฮะหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับและนี่ครับเหมือนโช้คสองชั้นครับคุณผู้ชมเขามี book service มาให้ด้วยนะฮะอ่ามี book service จาก Honda มาให้ด้วยก็คือคุณเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมอ่าเปิดกันนิดนึงนะนี่เห็นไหมเขาสวิตตอนเจ็ดร้อยโลมาเรียบร้อย สองพัน โล สี่พัน โล หกพัน โล ตอนนี้ แปดพัน โล คือเข้าศูนย์เยอะมากคุณผู้ชมถี่กว่าที่เขากำหนดอีกคือดูแลรถมาดีมากจริงๆนะครับคันนี้เนี่ยใครได้ไปบอกเลยครับว่าคุ้มค่าได้ไมล์แท้ได้สภาพสวยแล้วได้ปีสดใหม่อย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยแล้วมีของแต่งขนาดนี้ด้วยนะปกติแล้วเนี่ยมีของแต่งแล้วปียี่สิบสี่เนี่ยผมขายอยู่แปดเก้าเก้าเลยนะเออแต่คันนี้จัดให้พิเศษแปดสี่เก้าเท่านั้นนะครับจบไวแน่นอนครับผมยกได้เลยครับผมนะใครที่สนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะฮะศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับและมาถึงพระเอกของเราคันสุดท้ายนะฮะคันนี้พูดไปแล้วอย่าตกใจนะมันวิ่งแค่หกร้อยโลคุณผู้ชมพูดจริงๆของแท้แน่นอนรถมือเดียวไปเจอลูกค้าเองนะครับคันนี้นะฮะเป็นตัว อาร์ เอส หรือว่าตัว Road Sync นะครับผมชอบชอบติดว่าเป็น Racing เลยเลยนะจริงๆก็คือ อาร์ เอส ก็คือ Road Sync นะครับเห็นไหมฮะวิ่งมาแค่หกร้อยโลเท่านั้นรถมือเดียวแกบอกว่าแกไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะเพราะว่าแกเนี่ยมีสกูปปี้อีกคันอยู่แล้วด้วยนะฮะอ่าไม่ค่อยได้ใช้คันนี้นะครับผมแล้วก็แฟนก็ไม่ใช้เพราะว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับอ่าแฟนเขานะครับผมอ่าคันนี้เนี่ยก็เลยเรียกได้ว่าจอดสนิทเลยนะครับผมหกร้อยโลคุ้มค่าอย่างดีไม่มีริ้วรอยเลยนะผมเท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะยังไม่เห็นริ้วรอยเลยนะฮะอ่าเอาเป็นว่าผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับคันนี้นะคือเรียกว่าใครจะซื้อมาอ่าของใหม่ป้ายแดงมาดูคันนี้ก่อนคุ้มกว่าแน่นอนซื้อของใหม่คันนี้เป็นแสนนะคุณผู้ชมอ่าผมพูดไม่ผิดนะครับเป็นแสนเกินแสนด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับมันจะแบ่งเป็นเกรดตอนนี้มันจะมีแบ่งเป็นเกรดตัวธรรมดากับ อาร์ เอส ซึ่งตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่จะได้จอ เอฟ ที เอฟ ที หรือจอสีแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นมีที่ปิดตรงแฮนด์ช่วงแฮนด์มากขึ้นนะครับชุดสีดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นทั้งไฟท้ายไฟหน้าออกแบบมาใหม่เลยนะครับดูสปอร์ตเร้าอารมณ์นะฮะอ่ะแล้วก็สมรรถนะดีเหมือนเคยนะครับยางหน้าหลังก็เป็นมิชลินด้วยนะครับผมอ่าที่ให้มาจากเดิมโรงงานเห็นไหมฮะกิ๊บล็อกอะไรพวกนี้สวยหมดเราส่องใต้ท้องหมดนะฮะร้านเรานี่ก็ประหลาดนะครับผมไม่ได้ส่องแต่ข้างนอกเนาะส่องเข้าไปถึงใต้ท้องเข้าไปถึงข้างในให้ดูถึงกิ๊บล็อกข้างในอ่าเนี่ยว่ามีแบบแต้มสีไหม อ่า anodize เดิมไหมนะครับผมกิ๊บล็อกเดิมไหม สภาพเฟรมชุดสีเป็นยังไง โช้คเป็นยังไง มีรั่วมีซึมไหมแข้งสวยสะอาดขาวจุ๊บแบบนี้หรือเปล่านะให้ดูหมดนี่ บาร์โค้ดยังไม่ได้ลอกเลยนะครับและนี่ฮะ อ่าพวกกิ๊บล็อกเนี่ยจุดเล็กๆนะครับผมบางทีก็เป็นความใส่ใจนะฮะบางทีเนี่ยมันจะเป็นแบบคราบสนิมเป็นขี้เกลืออะไรอย่างงี้ก็คือรถเดิมนะครับมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจอดในร่มตลอดมันก็เลยไม่มีนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าคันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมแล้วมีอ่า book service ศูนย์ด้วยนะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเข้าศูนย์ต่อได้แน่นอนนะครับอ่ะนี่ฮะ book service อะไรพวกนี้อยู่ครบเลยแล้วรถปี สองพันยี่สิบห้า รถปี หกแปด นะคุณผู้ชมเพิ่งปีที่แล้วนี่เองเบาะขาวจั๊วะนะฮะจอดอย่างเดียวแล้วคุณดูใต้เบาะอ่ะถ้ารถใช้งานเนี่ยใต้เบาะมันต้องเป็นรอยขีดข่วนเยอะใช่ไหมครับอันนี้คุณดูนี่เห็นไหมอ่ะให้ดูกันชัดๆนะครับมุมนี้เลย สะอาดมากนะครับผมคือแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยกิ๊บตัวล็อกเบาะคุณผู้ชมดูดิ ใหม่ยังกับเพิ่งออกจากเตานะฮะมาดูเครื่องกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูนะครับ จึ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็ มาสตาร์ทรถกันนะ อ๋อโทษทีฮะต้องกำซ้ายนะครับ Honda นะเออ เรียบร้อยนะครับทีเดียวติดมี เอ บี เอส ด้านหน้าด้วยดิสเบรกด้านหลังควันขาวไม่มีนี่ โหนุ่มมาก ดูดิจานเจอนิ่งๆเลยเห็นไหม ล้อนิ่งๆเลยนะครับความเร็วขึ้นปกตินะครับผม นี่โอ้โหบิดแล้วแบบรู้เลยว่าแบบรถมันนุ่มอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิรถเขยื้อนแล้วแต่เสียงกลับนิ่มเงียบมากนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแถบบาร์เลื่อนเมนูนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะจอ ที เอฟ ที มันก็สวยนะเห็นไหม interface ลื่นไหลนะครับ Traction Control เปิดปิดได้นะครับผมอ่าไฟพาสมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เป็น Full แอล อี ดี เต็มรูปแบบเรียบร้อยนะครับไฟ แอล อี ดี นะทั้งไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้เป็น แอล อี ดี ครบทั้งหมดนะคุณผู้ชมสีเนี่ยมันจะไม่ใช่สีเทาซะทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่สีน้ำเงินซะทีเดียวนะมันเหมือนปนๆกันแล้วแบบมีเหลือบประกายมุกทองด้วยนะสวยมากดูแกรนพรีเมียมสุดๆนะครับผมมา ขออนุญาตดับเครื่องครับเดี๋ยวคุยกันเรื่องราคาผมบอกเลยได้เลยนะฮะว่าราคาแบบกระแทกอารมณ์ราคาเร้าใจขั้นสุดนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะตัวนี้นะครับผมเปิดราคาแค่เพียง เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมแค่นี้พอนะฮะราคาแค่นี้พอเลยนะครับผมอ่า เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมครับราคามือหนึ่งเนี่ยแสนกว่าๆนะครับผมอ๋อประหยัดไปเป็นหมื่นเลยนะครับผม เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วใครที่จะออกมือหนึ่งนะเงินหมื่นประหยัดน้ำมันได้เป็นโอ้โหเผลอๆขับได้เป็นปีเลยนะสำหรับบางคนนะฮะใหม่กริปใหม่จัดนะครับผม เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ยรวมส่งให้ฟรีเท่านั้นไม่พอนะครับผมมีตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ผ่านมาตรฐานแน่นอนอยู่แล้วระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับและที่สำคัญเลยมีรับประกันต่างหากจากทาง Wolfper Bike ด้วยนะครับผม รับประกันเครื่อง หนึ่ง เดือนไม่จำกัดระยะทางนะฮะ มีบริการ on-site service ให้อีกต่างหากนะครับ เอาง่ายๆ เอาแค่ว่าสภาพมันเหมือนมือหนึ่งเนี่ย เกิดมีอะไรขึ้นมาอ่ะคุณซื้อมือหนึ่งนะครับ รถมันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณต้องเอารถเข้าศูนย์เองใช่ไหมแต่ on-site service ของ Wolfper Bike นะครับ ช่วยเหลือได้หลายรูปแบบมาก ถ้าคุณใช้เป็นนะ คุณลองดูนะ on-site service เนี่ยจะหมายความว่าเราจะส่งทีมงานไปดูหน้างานให้นะครับผมทั้งทั้งที่เป็นรถใหม่แบบนี้เราก็ส่งนะครับ ไปดูให้ถ้าเกิดแก้ไขได้แก้ไขเลย ถ้าแก้ไขไม่ได้ยกกลับมาสวิตให้ แต่คุณอย่าลืมว่ารถคุณมีบริการศูนย์ Honda ด้วย จะให้เราเนี่ยยกเพื่อไปศูนย์ Honda ใช้รับประกันของ Honda ก็ยังได้นี่ครับ อันนี้คือแบบสามารถ adapt ได้ระหว่าง service ของทาง Wolfper Bike แล้วก็ service ของทางศูนย์ Honda นะครับเออใครที่แบบซื้อมือหนึ่งนะ <laughs> ยังไม่สบายใจเท่านี้เลยนะ บอกให้มีทั้งรับประกันของ Wolfper Bike ให้ด้วยนะครับ แล้วรับประกันของ Wolfper Bike นะครับเคลมง่ายที่สุดใน สาม โลกแล้วนะ ใครเคยเคลมเนี่ยมาแสดงตนแสดงตัวได้เลยนะครับ ว่าแบบสบายใจกันขนาดไหนนะครับ คุยกับทางผมนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าซื้อแล้วนะครับได้ถูกกว่าเขาไม่พอนะฮะบริการดีด้วยนะครับแล้วก็ได้ทั้งบริการรับประกันศูนย์รับประกัน Wolfper Bike ครบถ้วนจบครับ ได้ยางหน้าหลังใหม่ๆ ทุกอย่างใหม่ ไม่แท้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่แท้ หกร้อย โลแท้นะฮะดิสเบรกเนี่ยขนตรงใกล้เส้นตรงกลางขีดๆอ่ะมันยังอยู่เลยคุณผู้ชม mark เดิมยังแต้มอยู่เลยนะครับการันตีให้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่แท้แน่นอนนะครับผมนะช้าอดแน่นอนนะเป็นวัตถุไปไวนะครับบอกได้เลยว่าต้องไวเท่านั้น หกร้อย โลปีสดปีใหม่ตัวท็อป ที เอฟ ที จอพิเศษนะครับผมจับจองกันได้เลยเอาง่ายๆนะครับตัวเก่าเนี่ย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเก่าเนี่ยยังขายกันอยู่ แปดหมื่น กว่า เก้าหมื่น กันอยู่เลย อันนี้ เก้าหมื่น ต้นได้ตัวใหม่ล่าสุด ไม่คุ้มยังไงไหวจองให้ไวช้าอดแน่นอนบางที ห้า นาที สิบ นาทีจิบจองเรียบร้อยสำหรับใครที่อยากจะ turn รถสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราตรวจเช็คราคาให้สูงที่สุดแน่นอนนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งรายละเอียดรอบคันมาได้เลยพร้อมสำเนานะครับผมนะอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมรับซื้อให้ราคาสูงนะฮะแล้วก็โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะครับผมรวดเร็วฉับไวนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับมิจฉาชีพด้วยนะครับผมอ่าบางทีจะซื้อจะขายเองเนี่ยลำบากนะฮะเดี๋ยวมิจฉาชีพมาโกงบ้างมาหลอกบ้างเอาเอกสารราชการเราไปทำอะไรก็ไม่รู้เอารถเราไปขนสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมมีอะไรที่เราต้องกังวลเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับให้มืออาชีพดูแลนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะฮะหวังว่าจะจุใจกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ